สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะ ก่อนอื่นพิมพ์ก่อนว่า คุณเกิดวันพฤหัสเพื่อให้คำทำนายนั้นสัมฤทธิ์ผลและตั้งจิตดีๆนึกถึงชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดและนึกถึงชื่อเดิมด้วยนะคะว่า การเงินของคุณในช่วงนี้จะเป็นยังไงนะคะ จะปั๊วะปังหรือจะบ่อจี้กันเลยทีเดียวนะคะ ตั้งจิตดีๆนะ ในเรื่องของการเงิน ไปโดนอะไรมา โอ้ย เฮ้ย วันพฤหัสนะคะถ้าวันพฤหัสอะถ้าเป็นไปได้อะอยากให้ทำบุญเกี่ยวกับ ความตุยอะนะคะมีโอกาสไปทำนะ หรือไปบริจาคเลือด ไปบริจาคโลงศพ ไปบริจาคผ้าขาว ไปให้ชีวิตสัตว์ใหญ่ ด่วนๆนะคะด่วนๆไพ่ใบนี้เตือนนะ ไพ่ใบนี้เตือนในเรื่องของสุขภาพ นะคะเตือนในเรื่องของสุขภาพการสูญเสีย นะคะแล้วก็ญาติผู้ใหญ่ ไม่สบาย เข้าโรงพยาบาลกระทันหันให้ระวังนะสำหรับคนที่เกิดพฤหัสที่ยังมีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะคะให้ไปหาท่านบ้างนะให้ไปหาท่านบ้างและคนพฤหัส ยังเตือนในเรื่องของความรัก นะคะในเรื่องของความรัก ให้ระวังการปันใจนอกใจ หรืออะไรที่ปกปิดปิดบังเราปกปิดปิดบังอยู่เนี่ยให้ระวังการถูกเปิดเผยและล้มทั้งกระดานนะคะให้ระวังนะสำหรับใครที่ปกปิดปิดบังอะไรอยู่ในเรื่องของความรักให้ระวังจะถูกเปิดเผยเพราะคนอื่นเพราะตอนนี้เราโดนจับตาจ้องมองอยู่ นะคะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นล้มทั้งกระดานแน่นอน นะคะล้มทั้งกระดานแน่นอน และที่ผ่านมาก่อนหน้านี้ในเรื่องของการเงิน มันเหมือนเราคาดหวังและเราก็ผิดหวังเราคาดหวังและเราก็ผิดหวังเหมือนคนนู้นรับปากจะช่วยก็ช่วยแต่ปากอะแต่ไม่ช่วยจริงๆ หวังตรงนั้นหวังตรงนี้ อยากให้ธุรกิจตรงนี้มันดีอยากให้ตรงนี้ขายดีอยากให้ตรงนั้นขายได้ ขึ้นไลฟ์ก็อยากให้มีลูกค้าเยอะๆไปขายของก็อยากให้มีลูกค้าเข้ามาเยอะๆแต่มันเป็นความคาดหวังการรอคอยและผิดหวัง จนบางทีเรารู้สึกว่าเราอ่ะเป็นคนที่ตั้งใจคุณเป็นคนที่ตั้งใจเวลาตั้งใจทำอะไรนะเป็นคนที่ตั้งใจจริงจังอ่ะสมมติฉันจะเอาอันนี้ฉันจะทำให้ได้ แต่ถ้าไม่เอาคือไม่เอาเลยนะคนที่เกิดวันพฤหัสคือ สิ่งใดที่อยากได้อ่ะจะตั้งใจและทำให้สิ่งนั้นมันเกิดขึ้นแต่บทจะไม่เอาคือไม่เอาเลยนะใครมาดึงเท่าไหร่กูก็ไม่เอาอ่ะ นะคะ แต่บอกเลยว่าที่ผ่านมาที่เป็นมาเนี่ยมันเหมือนเราคาดหวังแล้วก็ผิดหวังคาดหวังแล้วก็ผิดหวัง ในหลายๆเรื่อง มันเลยทำให้เรารู้สึกเราไม่อยากคาดหวัง เราไม่อยากคือเอาง่ายๆนะเวลาเนี้ยมันเหมือนเราปล่อยซึมตัวเองอะ มันจะไปยังไงก็ช่างมันมันจะขายได้เท่าไหร่ก็ช่างมันมันจะช่างมันอย่างเดียวอะเอาแต่ช่างมาช่างช่างช่างอย่างเดียวจนตอนนี้มันไม่เป็นตัวเองแล้วอะซึ่งจริงๆคุณเป็นคนที่ ต้องสู้ต้องทำต้องได้ แต่ด้วยความที่เราผิดพลาดผิดหวังมาหลายๆรอบมาเลยทำให้เรารู้สึกว่าเรานอยเราเอื่อยเราเบื่อ ทำอะไรก็ไม่ถูกตาต้องใจทำอะไรก็ผิดไปหมด มันเลยทำให้เรารู้สึกกูไม่ทำก็ได้ ไม่เอาอะไรแล้วอะนึกออกปะเหมือนอารมณ์ตอนนี้ใช้ชีวิตไปวันๆเหมือน robot อะเช้ามาต้องทำงานใช่ไหมเอาก็ทำงานทำงานเสร็จกลับบ้านอะกลับอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นเหมือน routine ในแต่ละวันไปแล้วอะไม่มีพลังในการที่แบบ อยากจะฮึดสู้อะนะคะแต่บอกเลยว่าคนอย่างคุณอะมันเจ็บได้ไม่นานหรอกมันเป็นได้ไม่นานหรอกมันแค่ตอนนี้มันหมดพลัง หรืออย่างคือมันหมด passion อะจริงๆคุณเป็นคนที่เอาอะไรง่ายๆคือคนที่เกิดวันพฤหัสไพ่ใบนี้คือสวยรวยเก่ง เป็นผู้หญิงใครเกิดพฤหัสพิมพ์เลยสวยรวยเก่งถ้าผู้ชายก็หล่อค่ะนะคะไพ่พระแม่ศักดิ์สิทธิ์คือคุณเป็นคนที่ฉลาด เป็นคนไม่พูดแต่ชอบดูคนนะคะเป็นคนมีความรู้เยอะ แต่ชอบแกล้งโง่ เป็นคนมีน้ำใจชอบช่วยเหลือนะคะเป็นผู้หญิงที่เก่งเก่งมากเก่งกว่าผู้ชายหลายๆคนแล้วมีความแมนกว่าผู้ชายหลายๆคนด้วย คุณเป็นคนไม่งอมืองอเท้าที่จะขอเงินใครอ่ะบางทีคุณรู้สึกคุณทำเองก็ได้และบอกเลยว่าหลังจากนี้คุณจะมีด้วยสองมือของคุณเองคุณไม่ได้แบมือขอเงินใครอ่ะหรือขอความช่วยเหลือจากใครบอกเลยว่าหลังจากนี้คุณจะยืนด้วยสองมือสองตีนของคุณเองและคุณจะสำเร็จแบบก้าวกระโดดมากๆไพ่ใบนี้คือก้าวกระโดดมากๆก่อนหน้านี้คุณอาจจะแบบค่อยๆเดินอย่างเงี้ยค่อยๆเดินค่อยๆเดินแต่หลังจากนี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นคุณจะเดินขึ้นกระไดเสร็จคุณขึ้นลิฟต์เลยสิ่งใดที่คาดหวังสิ่งใดที่คาดคิดทุกอย่างจะปรากฏเป็นมหัศจรรย์ทุกอย่างจะเร็วเป็นจรวดเลยโดยเฉพาะในเรื่องของการเงินไพ่ใบนี้มันมีในเรื่องของเวรกรรมด้วยนะใครก็ตามที่ทำเราใครก็ตามที่เอาของเราไปและไม่คืนอโหสิกรรมให้เขาค่ะเพราะตอนนี้กรรมกำลังทำงานกรรมกำลังทำงานและไพ่ใบนี้มันเหมือนสิ่งที่คุณตั้งใจสิ่งที่คุณคาดหวังกำลังจะสำเร็จคุณจะรบคำสบประมาทของใครหลายๆคนที่ต่อหน้ายิ้มให้ลับหลังด่าเช็ดอะนึกออกไหมทั้งๆที่คุณรู้อยู่แก่ใจแต่คุณทำอะไรไม่ได้อะได้แต่ยิ้มกลับและนึกในใจกัดฟันกอดกอดสักวันเถอะกูจะเอาชนะให้ได้และบอกเลยว่าอีกมิช้านานคุณจะเอาชนะคำสบประมาทของใครหลายๆคนได้บอกเลยว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปอธิบายอะว่าฉันจะทำอันนั้นฉันจะทำอันนี้ถึงเวลารวยเงียบๆสำเร็จเงียบๆถึงเวลาเนี่ยคุณเอาความสำเร็จให้เขาดูโดยที่คุณไม่ต้องอธิบายให้เขาจุกอกไปเลยที่เขาคิดว่าเราล้มเหลวแต่จริงๆจ้าเปล่าจ้าฉันรวยอยู่หลังบ้านนะคะหลังจากนี้ต้องรวยเงียบๆยิ่งเงียบยิ่งรวยคนที่เกิดวันพฤหัสมันถึงวาระแล้วค่ะถึงวาระที่คุณต้องตื่นอะนึกออกไหมต้องตื่นมาเป็นตัวเองได้แล้วอะไม่ใช่ปล่อยชีวิตตามยถากรรมหรือปล่อยชีวิตตะตอนยอนมันหมดเวลาแห่งการพักแล้วอะมันกดหมดเวลาแห่งการยอมแพ้มันหมดเวลาแห่งแบบให้คนอื่นมาดูถูกความสามารถหรือดูถูกตัวคุณเองอะคุณเป็นคนมีความสามารถคุณเป็นคนมีครูบาอาจารย์คุณเป็นคนมีเซนส์ บอกเลยว่าคนอย่างคุณเหมือนแมวเก้าชีวิต บทจะตายก็รอดทุกครั้ง เป็นคนอื่นตายแล้วตายอีกตายแล้วตุยแล้วตุยอีกตุยแล้วตุยอีกตุยจนเกิดใหม่ไม่รู้กี่รอบแต่คุณเป็นพวกแบบว่าแมวเก้าชีวิตอะ หนักแค่ไหนคุณก็เจอมาแล้ว นะคะบอกเลยว่าหลังจากเนี้ย เตรียมรับพรแห่งความสำเร็จ เตรียมรับพรแห่งโชคชะตาที่มันจะนำพาคุณไปให้ประสบความสำเร็จในเร็ววัน ภายใน3 เดือนนี้คุณจะได้รับข่าวดี หรือสิ่งที่คุณตั้งใจมันจะประสบความสำเร็จเป็นมหัศจรรย์แน่นอน สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะคะคนที่เกิดวันพฤหัส ใครที่เกิดวันพฤหัสช่วงเนี้ยถ้าเรามีเวลา เราเป็นคนที่ ชอบใช้แรงทำงาน ถ้าตั้งใจอะไรคือทำสุด จนบางทีเรา ขอบคุณค่ะจนบางทีเราลืมตัวเองเราลืมอยู่กับตัวเอง ถ้าจะเสริมในช่วงนี้ขอให้ใช้แรงแลกบุญ เมื่อก่อนปกติใช้แรงแลกเงินใช่ไหมแต่บุญครั้งนี้อยากให้ใช้แรง แลกบุญ ให้ไปล้างห้องน้ำวัดไปฝาดกวาดลานวัดไปอะไรที่เกี่ยวกับการบำรุงพระพุทธศาสนาให้ไปทำทุกอาทิตย์ ให้แรงบุญมันกระตุ้นความสำเร็จ ให้แรงบุญเป็นลมใต้ปีกที่ยกเราสูงขึ้นสูงขึ้นและสูงขึ้น นะคะหมดเวลาของคนต่อยคนอะไรนะคนตาต่อนยอนแล้วอะ ตื่นขึ้นมาเป็นตัวเองตื่นขึ้นมาเจอความสำเร็จของตัวเองตื่นมาเอาชนะความสบประมาทหรือสายตาบางคู่ที่มันดูถูกเราได้แล้ว และคุณทำได้และมันจะสำเร็จแน่นอนสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสค่ะ